ผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับ เพราะผมไม่ต้องการให้ประเทศไทยเดินไปสู่คำว่าออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น absolute digital absolute seller ประเทศไทยจะถูกผูกขาดอยู่ภายใต้แอปพลิเคชัน ของคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม แล้ววันนั้น ประเทศไทยจะหลงเหลืออะไรล่ะครับในการที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติ แล้วหลายคนก็อาจจะมีคำถามกับผมว่า แล้วคุณหมอจะให้ทำอย่างไร จะหาวิธีการป้องกันอย่างไร วันนี้ผมอยากที่จะบอกพวกเรานะครับ ลำพังแค่จะให้ พี่น้องประชาชน คนที่ทำมาค้าขาย มาสร้างระบบของตัวเองหรือมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากครับ เพราะลำพังแค่สายป่าน หรือวิธีการ ของคนที่ทำมาค้าขายในปัจจุบันนี้ มันก็เป็นเพียงแค่ปลาซิวปลาสร้อย เป็นรายย่อย ไม่มีพลังอำนาจอะไรที่จะไปแข่งขันกับระบบอีคอมเมิร์ซหรือการซื้อขายผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆหรอกครับ วันนี้ต้องถามว่าคนที่กำลังดูแลประเทศไทยกำลังบริหารประเทศไทยอยู่ จะปล่อยให้พี่น้องประชาชนที่ทำมาค้าขายดั้งเดิมล้มหายตายจากหรือไม่นี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถาม วันนี้ประเทศไทยควรที่จะจัดระเบียบ อะไรที่ควรซื้อในประเทศอะไรที่ควรซื้อผ่านร้านทั่วไป อะไรที่ควรจะไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าไหม อะไรที่สามารถซื้อผ่านระบบช่องทางออนไลน์ได้ ผมว่าวันนี้ถ้าประเทศไทยไม่จัดระเบียบหรือไม่จัดความพอดี ความชิบหายความวิบัติมันจะตกกับประเทศไทยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเตือนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมนั่งหลบฝนอยู่ในโรงเรือน อยู่ที่สวนพุทรานะครับ วันนี้ก็มาทำการตีแปรหลังคานะครับวันนี้ก็ได้สั่งเหล็กสั่งหลังคามานะครับ ทำได้ไม่นานนะครับฝนก็ตกลงมา ก็เลยทำให้ต้องหยุดการทำงานและเก็บอุปกรณ์ที่ซื้อมาบางส่วนนะครับที่พอยกได้ก็เอามายกหลบฝนไว้ใต้หลังคานะครับ อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน ซึ่งพวกเราก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่า ฝนจะตกแดดจะออกช่วงไหน ก็หลบฝนกันเอานะครับก็ให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยอธิบายให้ฟังว่า ช่วงนี้ ในเมื่อมันมีการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์เยอะ แล้วคนที่เป็นผู้ซื้ออย่างเดียว จะทำอย่างไร ที่จะทำให้เราสามารถที่จะหารายได้ได้ เราจะหารายได้จากตรงไหน ในเมื่อวันนี้ แต่ละช่องทางวิ่งเข้าสู่เรื่องของระบบออนไลน์กันหมด เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้ถ้า รัฐบาลหรือ คนที่มีหน้าที่ ดูแลเรื่องรายได้ของพี่น้องประชาชน ไม่เข้าใจหรือไม่รู้ทัน วิธีการที่จะปกป้องรักษาอาชีพหรือการสร้างรายได้ของพี่น้องประชาชน ผมว่าในอนาคต คนจะยิ่งหมดเงินและตกงาน และจะยิ่งยากลำบากเพราะว่า ไม่รู้จะเอาอำนาจการแข่งขันอะไร เพราะวันนี้การซื้อขายมันอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์หมดแล้ว สิ่งที่ผมอยากที่จะให้ท่านผู้ชมคิดตามนะครับ วันนี้พวกเราจะปล่อยให้ระบบการซื้อขาย มันไปอยู่ในช่องทางของ ระบบออนไลน์ทั้งหมดไหม พี่น้องประชาชนคนไทยต้องคิดนะครับ ถ้าวันนี้พวกเราคิดว่าเราจะซื้อทุกอย่าง ผ่านระบบออนไลน์ แล้วประเทศไทย จะหลงเหลือ เงินที่จะหมุนเวียนในประเทศอย่างไรบ้าง แต่วันนี้พวกเราก็ต้องกลับมามองนะครับว่า ทำไมคนถึงไปซื้อระบบออนไลน์เยอะ มันก็เกิดปัญหาครับ ต้นสายปลายเหตุมันมาจากอะไรครับ มันก็อาจจะมาจาก ผู้เล่นกลุ่มเดิมๆรายเดิมๆนะครับคนที่เคยทำมาค้าขาย ดั้งเดิมเนี่ย อาจจะ ไม่ทันกับ ลูกค้าไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาสินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมมารยาทในการขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุณภาพสินค้าอะไรต่างๆการรับประกันสินค้า ความจริงใจต่อลูกค้า มันมีเหตุผลหลายๆเหตุผล เมื่อลูกค้าเกิดความไม่พอใจ ลูกค้าก็แสวงหาทางออกให้กับตัวเอง แล้วประจวบเหมาะกับมาเจอช่องทางของระบบออนไลน์ ซึ่งระบบออนไลน์ได้นำความรวดเร็ว นำสินค้าที่หลากหลาย นำสินค้าที่ราคาไม่สูงเข้ามาให้บริการ มันก็ทำให้พี่น้องประชาชนวันนี้ ก็อาศัยช่องทางของการซื้อผ่านโทรศัพท์นี่นะครับ จากเมื่อก่อนเรายากลำบากในการที่จะไปซื้อ ก็เปลี่ยนมาซื้อผ่านระบบออนไลน์ มันก็เป็นทั้งผลดีนะครับ ผลดีคนซื้อก็คือทำให้ตัวเองสะดวก แต่ผลร้ายมันก็คือมันทำลายประเทศ และมันก็ทำลายรายได้ของคนที่ทำมาค้าขายในอดีต วันนี้ที่ผมพูดแบบนี้เพราะผมต้องการให้รัฐบาลหรือคนที่กำลังดูเรื่องของการสร้างรายได้ของประชาชน ต้องเอาโจทย์เรื่องนี้มาตี ผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับ เพราะผมไม่ต้องการให้ประเทศไทยเดินไปสู่คำว่าออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น absolute digital absolute seller ประเทศไทยจะถูกผูกขาดอยู่ภายใต้แอปพลิเคชันของคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม แล้ววันนั้นประเทศไทยจะหลงเหลืออะไรล่ะครับในการที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติ แล้วหลายคนก็อาจจะมีคำถามกับผมว่า แล้วคุณหมอจะให้ทำอย่างไร จะหาวิธีการป้องกันอย่างไร วันนี้ผมอยากที่จะบอกพวกเรานะครับลำพังแค่จะให้พี่น้องประชาชน คนที่ทำมาค้าขาย มาสร้างระบบของตัวเองหรือมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากครับ เพราะลำพังแค่สายป่าน หรือวิธีการของคนที่ทำมาค้าขายในปัจจุบันนี้ มันก็เป็นเพียงแค่ปลาซิวปลาสร้อย เป็นรายย่อย ไม่มีพลังอำนาจอะไรที่จะไปแข่งขันกับระบบอีคอมเมิร์ซหรือการซื้อขายผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆหรอกครับ วันนี้ต้องถามว่าคนที่กำลังดูแลประเทศไทยกำลังบริหารประเทศไทยอยู่ จะปล่อยให้พี่น้องประชาชนที่ทำมาค้าขายดั้งเดิม ล้มหายตายจากหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถาม วันนี้ประเทศไทยควรที่จะจัดระเบียบอะไรที่ควรซื้อในประเทศ อะไรที่ควรซื้อผ่านร้านทั่วไป อะไรที่ควรจะไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าไหม อะไรที่สามารถซื้อผ่านระบบช่องทางออนไลน์ได้ ผมว่าวันนี้ถ้าประเทศไทยไม่จัดระเบียบหรือไม่จัดความพอดี ความชิบหายความวิบัติมันจะตกกับประเทศไทยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเตือนนะครับ การที่ผมออกมาพูดแบบนี้หลายคนอาจจะบอกว่าผมตกเทรนไหม ผมไม่ได้อยู่ใน สถานการณ์ของโลกของความเป็นจริงนะ ผมมองถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนมองเพียงด้านเดียวคือได้ของถูกได้ของไว ซื้ออะไรก็ได้ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่ผมคิดว่าวันนี้ถ้าเรามองกลับไปถึงเงินที่เราซื้อเนี่ยมันไปอยู่ที่กระเป๋าใครมันไปอยู่ในกลุ่มคนเพียงบางกลุ่มแต่มันกำลังทำลายสังคมทำลายระบบเศรษฐกิจของประเทศชาติอย่างหนักหน่วง เพราะฉะนั้น ผมฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้พวกเราต้อง ช่วยกันที่จะรักษาสังคมไทย ให้ทุกคนมีอยู่มีกิน ไม่ใช่ว่า เมื่อโลกเปลี่ยน แล้วต้องมีคนล้มหายตายจากแบบนี้ ความเป็นคน หลักมนุษยธรรมมันจะอยู่ตรงไหน ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีคุณค่าสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ